นี่น้องเกณฑ์มาแก้ตาเนาะทำไปประมาณ 3 เดือน จริงๆหมอไม่เคยจะทำเร็วให้ขนาดนี้ แต่ว่าประเด็นคือน้องแทบจะไม่ค่อยบวมแล้วอะ แต่ว่าชั้นตามันก็มองไม่เห็นเหมือนกันเนาะเกณฑ์เนาะมันหลบในจริงๆลืมตาค่ะ แต่ลูกตาน้องเขาสวย เดี๋ยวเก็บหนังตาตกกัน น้องเกณฑ์ค่ะ หลังทำทันทีนะคะ ก็บวมช้ำน้อยมากเลยยังไม่เห็นช้ำเลยดีกว่า แต่ว่าเนาะยังไม่เห็นช้ำเลย แต่นี่ก็ยังมีความบวมจากยาชากับความร้อนนะคะเนาะแต่ตะกี้พี่เอากระจกให้ดูแล้วใช่ปะได้ชั้นตาอย่างที่ชอบไหม
ชอบ
สวย <laughs> คิดว่าสวยค่ะเดี๋ยวน้องเขาจะต้องแบบใช้หน้าเร็วๆนี้ เดี๋ยวเราคอยมาอัปเดตให้อีกทีนึงเนาะพี่ฉีดยาลดบวมไปให้เราเข็มแรกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูว่าต้องกินยาอะไรทำแผลยังไง ปฏิบัติตัวยังไงอีกทีแล้วกันนะคะ
ได้ค่ะ